เอาดิครับก็สวัสดีนะฮะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะฮะเดี๋ยวนี้มาพบเกม SCUM นะผมเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกครั้งเนี่ยก็คือตอนนี้ผมสร้าง shelter แล้วนะ เดี๋ยวผมจะต้องสร้างกระเป๋านะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเปิดหน้ากระเป๋านะอาจจะแหลกๆนิดนึงนะผม ก็ต้องขออภัยนะเดี๋ยวผมต้องไปอัพสเปคนิดนึงเนี่ย แต่ตอนนี้คือเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเรามาดูครับว่าของที่เราค้าแบบ เราต้องการอะไรบ้าง คือ ตอนนี้คือเราต้องการของที่พกพานะผม อืม เราต้องการกระเป๋าอันนี้ คือต้องใช้ก็เทป โอ้โห ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากผมว่านะใช้ก็เทป มีกระเป๋าเล็กไหม โอเค ต้องใช้หนังสัตว์นะฮะ โอ้โห ต้องใช้หนังสัตว์นะผม โอเคและนี่คือ กล่องนะผมที่เราต้องเตรียมของ แต่ตอนนี้คือของเราไม่ค่อยมีเลย เราต้องใช้อาวุธสักนิดหนึ่ง ผมอยากจะลองฟาร์มดู นะเท่าที่ได้ผมอาจจะกระตุกนะในการเข้าไปครั้งนี้ โอเคผมรู้สึกว่า ของเราในตัวเรามีน้อยมากๆเลย เราทำอะไรมากไม่ค่อยได้เลยตอนนี้ จริงๆ แต่ว่าผมก็จะลองนะผมลองเสี่ยงเข้าไปดู ไป โอเคเข้าไปด้านใน ผมต้องหาทางเข้าอ่ะเพื่อนๆทางไหนวะนู่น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  โอเคผมจะเข้าไปด้านในเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกระตุกอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โหมันกระตุกเลยนะเพื่อนๆไอตัวนี้เขายิงเรา อืมอืม มามา โอ้ยมันแหลกอะเพื่อนๆแป๊บนึงอะ โอเค อึ๊บเราเสียจังหวะเลยนะ อืม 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 ตายยัง โอเค ตายใช่ไหม โอ้ยมันแหลกเลยนะเพื่อนๆขออภัยนะ โคตรตึง ในตัวนี้มีอะไรบ้างวะ มีเนื้อนะ ตัดเนื้อซอมบี้กินได้ไหมเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราหิวนะเพื่อนๆ โอเค เราได้ของมาละ ขอกินหน่อยแล้วกันนะ น่าจะกินได้แหละนะผม ของพันเนี้ย อ่า โอ้โหแล้วผมจะกินตัวไหนวะเนี่ย อ่ะอันนี้มันใหญ่ไหม มันถือไม่ได้ว่ะเพื่อนๆ แป๊บนึงนะ ของเราแน่นมากเลยอะ ต้องเอาเกงมาใส่อะ อืม เดี๋ยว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 เอาเกงใส่ไม่ได้เกงพัง นี่อะไรวะเนี่ย เสื้อ เสื้อก็ ใส่ไปก็เท่านั้นแน่ ต้องถอดออก ผมใส่คิดว่ากะไว้เก็บของเก็บอะไรไง อืม ไม่ได้เลยว่ะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปด้านในหน่อยได้ไหม ผมเริ่มหิวว่ะเพื่อนๆ เราต้อง เอาเนื้อไปอ่ะ เดี๋ยวผมไปที่แคมป์ด้วยก่อน ผมคิดว่าเราควรจะคราฟแคมป์ไฟนะ เอ่อ แคมป์ไฟ เราต้องคราฟนะผม ขอดูหน่อยนะฮะ ว่าแคมป์ไฟมันอยู่ตรงไหน อยู่ด้านล่างไหม อ่า อยู่ไหนวะ นี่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  โอเค เราคราฟได้นะ มันต้องคราฟไว้ตรง นี้เนาะ ก็ต้องการหิน กับกระดาษ โอ้โห ต้องหากระดาษอีกเลย ต้องหาท่อนไม้แล้วก็หิน เอาที่เราตัดไว้ไม่มีแล้วเหรอ เอา โอเค ต้องมาตัดใหม่นะ ชีวิตคนตัดไม้นะครับผม <laughs> โอเค เอาเฮ้ย แหม กดผิดนะครับผม เมื่อกี้กดผิดกดผิดโทษทีนะมันค้างกดผิดกดผิด โอเค โอ้ย เราต้องใส่ไม้เข้าไป มันต้องเป็นท่อนไม้เล็กดิ ใช่ไหม ไม่ได้วะ อันนี้มันใหญ่เกิน ใหญ่เกิน เอาออก โอเค ผมว่าเราต้องย่อย อืม ไม่ได้ว่ะ ต้องตัดต้นไม้เล็กว่ะ นี่นี่นี่ต้นนี้แล้วกัน โอเค อืม ไม่พอใช่ไหม ต้องใช้อีกนะ ดูจากทรงไม่น่าจะพอนะผม มาตัดไป โอเค เสร็จยัง เรียบร้อยนะ ต้องใช้เจ้านี่นะฮะ อืม ลากไป โอเค ตรงนี้นะ อ่ะ ลากมา ไกลเกินอีกเหรอ อ่ะ เอานี้ก่อนลากมา ค่อยๆลากมาทีละนิด อ้าวไม่ถึงไม่ถึงเนี่ย โอเคลากมาค่อยๆ เออ ครบละขาดผ้านะผม ผ้าเราก็ ไปเอาจากซอมบี้ได้นะ แล้วก็หิน นะครับหินหนึ่งก้อน หินเห็นดอกตามพื้นเยอะแยะเลย อยู่ไหนวะเนี่ย อ่านี่ใช่หินมั้ยเนี่ย ใช่ปะไม่ใช่นี่เศษไม้ ฮัลโหลหินอยู่ไหน เองอยู่ที่ไหนนี่ปะ เฮ้ยนี่ไง โอเค เก็บมา เรียบร้อยปะ ต้องใช้แปดก้อนเลยนะผมโอ้โห เราต้องค่อยๆไต่ไป เอาใส่ไปดิ โอเคยังขาดอีกนิดนึงแน่ ตรงนี้น่าจะได้อยู่ใช่ไหม มา โอเคเก็บมา อ่า ฮัลโหล มันมันเด่นออกมาก้อนเดียววะเนี่ย <laughs> อ่ะวางไป ต้องขาดอีกสองก้อน อืม เราจะหาจากตรงไหนดีครับสองก้อนนี้ หาจากบริเวณใกล้ๆเลยฮะ มันมีอยู่ นี่ไม่ค่อยอยากวิ่งเยอะนะอย่าเนี่ยตาย ตรงนี้เอาไปแล้วนี่ไง ปึ๊บ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย หืม จู่ๆก็ตัดกิ่งไม้เฉย โอ้ยไม่เป็นไร ถึงจะได้อะไรวะเนี่ย โอเคได้ของมานะ แต่ไม่เอานะผมต้องการหิน โอ้โหแล้วฝนจะตกอ่ะเนี่ยแย่แล้วผม มา โอเคหินครบแล้วนะ เอาวางไว้ก่อน ต้องการ แผ่นกระดาษไอ้ผ้านะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราเอาผ้าจากศพซอมบี้ที่เราหั่นไว้มาครับผม เดี๋ยวเราตัดผ้ากันเลยนะ โอเคมา ตัดปุ๊บ ผมต้องการของว่ะเพื่อนๆ เอาเนื้อมันไปได้ไหมเนี่ยถือไปเงี้ย <laughs> อืม โอเคได้ผ้ามาแล้วนะถึงจะเน่าหน่อย แต่ผมก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ อ่า เดี๋ยวต้อง ถือไปไม่ได้ว่ะเอาขวานไว้ด้วยก่อน อ่าถือไม่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะฮะโอเคค่อยมา เราต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลาง <laughs> ฝนที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะ เออโอเค อ่าได้ละ เราต้องมีไฟแช็ก โอ้โหเราไม่มีไฟแช็กว่ะ เราไม่มีไฟแช็กครับผมเพื่อนๆแล้วผมจะทำยังไงวะเนี่ย เราต้องคราฟ ไฟแช็กอะ โอเคอันนี้เป็นคราฟท็อตนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราคราฟท็อตได้นะแต่ว่าจุดไม่ได้เราไม่มีไฟแช็กงานงอกละ เอ่อ แย่แล้วผมไฟแช็กทำยังไงวะ ผมทำไฟแช็กไม่เป็นว่ะเพื่อนๆเลย อืมอย่าหาก่อนนะฮะ ของที่มัน ช่วยเราได้ เออไฟแช็กไฟแช็กไม่มีเลย แย่แล้วผมผมจะกินอะไรได้วะเนี่ย จบเลย โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปด้านในดีกว่านะผม ไป ต้องช่วยเราได้แน่ถ้าเราเข้าไปด้านใน ผมจะเข้าไปด้านในนะแต่ว่ามันอาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันอยู่ในโซนที่มีสิ่งชีวิตเอ่อสิ่งมีชีวิตนะฮะเฮ้ยทำไมเข้าไม่ได้วะ อ่ะค่อยๆเข้าไปเออ ไป เราจะเข้าไปในไหนอ่ะ อย่าพูดเลยนะมันเห็นผมอะ ข้างบนนี้ไหม ข้างบนนี้มันต้องมีของ แย่ละ แย่ละ บ้าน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 ผมเจอบ้านละ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุก เดี๋ยววะ มันอยู่ตรงนั้นวะ อย่าพึ่งนะเพื่อนอย่าพึ่งนะเพื่อนขอร้อง ขอร้องละขอร้องละ โอ้ยมันมาตรงนี้โอ้ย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 ลบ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  งานงอก โอเค มันจะเดินไปรุดเดินไหม ขอร้อง ขอให้เดินไป โอ้ย มันมาทางนี้มันมาทางนี้ มันจะยิงไหม โอเค เดินกลับนะ อือหืออือหือ ตัวบะเอก ใจเย็นๆนะเพื่อนเอ้ย ให้เราได้ฟาร์มสะดวกเถอะ ให้เราได้ฟาร์มสะดวกเถอะนะเพื่อนนะ โอเคปิดประตู เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ ได้จู่ๆก็ได้ชุดเกราะ โอ้ยพอดีเลยได้ชุดเกราะเก็บของได้ แจ่มมาก ขอละ เออได้ชุดเกราะมาแล้วเว้ย <laughs> สบายใจผมละ ยังไม่มีของที่เราต้องการนะตอนนี้ ตอนนี้เราต้องเก็บของให้หมดแท้ของที่มี โอ้ได้นี่มาพอดีเลยเอามา โอเคใส่ผ้านะเอาไว้ไว้พันพงพันแผลได้อะไรได้ โอเคตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ เดี๋ยวเราต้องย้ายบ้านวะ บ้านหลังหน้านู่น หลังหน้านั้นเราเคย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีของให้เก็บตรงนี้ กระตุกนะโอ้โอ้อากระตุกนิดนึงโอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งกระดำดำแหลกเลย โอ้ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเลย โอเคมันอยู่ละไป ลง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  โอ้ยมันมาแน่มันมาแน่เข้าบ้านก่อน <laughs> เพื่อนๆอดทนดูหน่อยนะเพื่อนๆครับอีกไม่นานเดี๋ยวผมจะอัพคอมแล้วเพราะว่า ช่องสล็อตแรมผมพังอันนึงนะผมเลยใช้แรมได้แค่แปดนะผม แต่อย่างอื่นผมไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะ โอ้โหมันน่าเสียดายตรงนี้แหละเอาแล้วผมนั่งทำไมวะเนี่ย เฮ้ยมานั่งแล้วขับได้หรอ ไม่ได้เว้ย ช่องเก็บไม่ได้เลย แน่นทุกช่องเลย ของนี่เก็บไม่ได้นะ มันเข้ามาใกล้มากเลยอ่ะ อือหือใจเย็นเพื่อน ไปสักทีนะ โอเคไปเหอะไปเหอะขอร้อง อย่ามายุ่งกับเราเลย เรายังไม่ทำอะไรให้ได้เลยเนี่ยเราแค่มาเก็บของเฉยๆนายจ้องจะทำร้ายเราตลอด ขี้แป๊บหยอกหยอก ผมอยู่น้ำแล้วตัวละคร เราจะแย่เอานะเพื่อนๆโอเคเก็บกระดาษมา อะไรวะเนี่ย เก็บมาก่อนนะน่าจะเป็นกิฟต์ เดี๋ยวผมต้องไปละ เราอยู่ได้ไม่นานแฮะเราอยู่น้ำ เราไม่มีน้ำกินด้วย ชุดเกราะอันนี้น่าจะทำให้เราหิวน้ำนะ เพราะว่ามันอัดแน่นมาก สายไฟใช่ไหม โอเค เราอาจจะต้องตายนะผมว่า อืมมา โอเค น่าจะได้แค่นี้แหละ เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะโดนจะโดน มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมันอยู่แล้วเฮ้ย เห็นไหมวะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อน อย่าให้มันยิงเราเด็ดขาดนะ มันเหมือนจะจะเดินติดบั๊กนะ เอ้ย ค่อยๆไป ใจเย็นๆใจเย็นๆมันมาละ มันมาละ มันจะเดินมาไหมมันจะเดินมาไหม เดินกลับไปสวย กูวิ่งละ ไม่เห็นนะฮะ ไปโว้ยตัวใครตัวมันโว้ย อืม ไม่มีของให้หาแล้วตรงนี้ มีไหม ไม่มี ไม่มีอะไรให้หา อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน โอ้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 เจ็บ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  โอ้โหเจ็บเลย เกือบตาย เจ็บหนักมาก ไม่น่าเลยกรู พันแป๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะพันอะไรตรงนี้ cancel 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 ไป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  เอีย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  เอียแค่ไม่ไหวแล้ว แป๊บแป๊บ โอ้ย อย่าพึ่งนะขอพันแป๊บ โอ้โหเลือดตกยางออกเลย จะไหวไหมเนี่ย โอเค แต่เจ็บขานะ เราต้องไปแล้วผมไม่ไหวนะเดินไม่ไหว กลับแป๊บ โอ้ย ไม่ไหวว่ะเพื่อนๆเนี่ย เราจะแย่เลย ผมว่าผมต้องขออนุญาต อืม ปฐมพยาบาลไม่ได้นะ ทำรูปอะไรไม่ได้เลยอ่ะอันนี้ได้ไหม โอ้ยขอนอนแป๊บ โอ้ย สภาพแย่มาก <laughs> ดูจะแตกนะตรงเมาส์ผมนี่คือความร้อนที่แดงเถือกเลยนะน่าจะตัวเราน่าจะร้อนจัดนะฮะ โอ้โหแล้วเราหิวด้วยนะฮะ ตอนนี้คือ ทุกอย่างของเราค่อนข้างที่จะ drop ลงมากๆนะครับผม อันตรายจัดๆ ขอดูต่อสักนิดนึง เดินไม่ไหวนะ แต่ผมคิดว่าจะต้องเดินไหว โอ้โหเจ้าหุ่นแม่งเอ้ย เล่นผมซะ โอ้โหไหนว่าหุ่นยนต์มาดูเราเหรอ ว่าไง มาดูเราทำไม เอาของมาให้เราดีกว่า <laughs> นอนต่อละกรู มองทำไมครับ ต้องการสื่อสารอะไร ดูจากสภาพที่มันดูได้ใช่ไหมเนี่ย เจ็บขาเนี่ย ไปแล้ว โอ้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 มันจะเล่นผมแล้ว อะไรวะ ตอนนี้ผมคราฟเตียงแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย ผมจะคราฟเตียงดูดีไหมเนี่ย อืม เราต้องการโอ้โห ของเยอะมากเลยว่ะเพื่อนๆไม่มีแล้วเนี่ย โอเคเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ โอ้ยไม่ไหวเลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอนอนแอ้งแม้งตรงนี้ก่อนนะ <laughs> แล้วเจอกันนะผมเดี๋ยวผมใส่ของไว้แป๊บนะฮะ แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายนะครับ